เวลา 9 นาฬิกาครับ แรงดัน DC ตอนนี้มาที่ 220 โวลต์ อันนี้ก็เป็นปลั๊ก DC เป็นปลั๊กธรรมดากับปลั๊กกระแสสูงไว้สำหรับตู้เชื่อมนะครับ ซึ่งพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็เมฆเต็มท้องฟ้าเหมือนเดิม เมฆเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ พอเช้านี้แดดเพอมาเราก็ ทำงานครับต่อสาย ไป มาดูครับทำอะไรครับ นี่ฮะ มาเข้าลูกหมู ลูกหมูหินเจีย ลูกหมูหินเจียตัวนี้ยี่ห้อเลียวบิ นะครับ เลียวบิ 650 วัตต์ อันนี้ของ Make in China นะ ก็สวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับเราไม่ได้ดัดแปลงสวิตช์เลย ก็สามารถใช้งานได้ DC ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่สวิตช์ตูดนะครับ ส่วนใหญ่ไฟอาร์คพังหมดผมก็จะเลือกด้านข้างเหมือนของมากิต้าถ้าเป็นสวิตช์อยู่ด้านข้าง เปิดปิดได้เลยนะครับ ไม่มีอาร์ค ไม่มีอาร์ค อันนี้กำลัง ซ่อมเก้าอี้